ต่อให้เราเอาเขาไปประหารชีวิตเราก็ไม่ได้ดีขึ้น มันมีแต่ความอึดอัด แค้นคนที่มาทำร้ายร่างกาย ถูกต้องเลยถ้าแค้นก็ต้องแก้แค้น หลายคนเข้าใจว่าการแก้ความแค้นคือการที่ต้องเอาคืน ถ้าเอาคืนเขาก็แค้นเรากลับ มันก็จะไม่รู้จักหมดจากสิ้น การแก้แค้นที่ดีเรื่องแรกก่อนเลยคือ การยอมรับว่าไม่ว่าเรื่องนั้นจะเลวร้ายหรืออะไรจะเกิด มันเกิดไปแล้ว ฉะนั้นการแก้แค้นต้องยอมรับความจริงว่าเหตุการณ์ในอดีตเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ที่เราเปลี่ยนแปลงได้คือวันนี้เราจะลงมือทำอะไร ถ้าอยากตักเตือนเขา อยากฟ้องก็ฟ้อง แต่ถ้าฟ้องพอรู้สึกว่าเขาทำเราเจ็บปวด เขาเนี่ยแย่ เขาเนี่ยคือตัวปัญหา ต่อให้ฟ้องชนะ ความแค้นก็ไม่หาย ได้แค่ความสะใจ การเอาคืนคนที่มาทำร้ายเราด้วยการทำร้ายตอบ ได้แค่ความสะใจ แต่ใจไม่ได้สบายขึ้น ต่อให้เราเอาเขาไปประหาร ชีวิตเราก็ไม่ได้ดีขึ้น มันมีแต่ความอึดอัด ใช่ไม่ได้ให้งอมืองอเท้านะ ใช่ว่าเราจำเป็นจะต้องฟ้อง เราจำเป็นต้องแจ้งคน ต้องอธิบาย แต่ไม่ใช่ไปด้วยความรู้สึกอยากเอาชนะ โกรธเคือง หงุดหงิด ร้อนใจ แต่ไปหลังจากยอมรับความจริงแล้วว่า ความจริงมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ที่เปลี่ยนแปลงได้คือวันนี้เราไม่โกรธ เราไม่โกรธตัวเองที่เจอเรื่องแย่ๆในอดีตแล้ว และเราจะทำอะไรต่อไป ที่เราจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็ลงมือทำ